ครับก็สวัสดีครับพี่ๆนักข่าวนะครับ ก็โครงการ พี ที ทำจริงไม่ทิ้งกันของเราเองนะก็จัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบหก แล้วนะครับผ่านมาเร็วมากนะครับสี่ปีละ นะครับก็เรามาร่วมทำกิจกรรมดีๆกับพี่ๆนะครับพี่ๆก็ให้การ ดูแลสนับสนุนด้วยดีมาตลอดมาร่วมกัน สิบห้าครั้งที่ผ่านมานะครับ ถ้าไม่รักกันจริง ก็ และโครงการก็ไม่ได้อยู่ยืนมาถึงอย่างนี้นะครับและเราก็มั่นใจว่าโครงการดีๆอย่างนี้ทาง PTG ก็จะพยายามจัดให้มีขึ้นเป็นประจำนะครับตลอดจากนี้ก็จะ ยังยังยืนยันว่าเราจะจัดอย่างนี้ตลอดไปนะครับโดยเฉพาะโครงการ พีทีชุมชนตาสว่างนะครับซึ่งเราได้ร่วมกันมาช่วยกันดูแลผู้สูงอายุซึ่งมี ปัญหาทางด้านสายตานะครับแล้วก็ต้องอยู่ในหมู่บ้านชุมชนคนเดียวลูกหลานต้องเข้าไปทำงานในเมืองอะไรพวกนี้นะครับเราก็มา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาตัด ตรวจวัดสายตาประกอบแว่นนะครับให้กับผู้สูงอายุนะครับขณะเดียวกันเราก็ได้มาช่วยส่งเสริม กิจกรรมสาธารณสุขต่างๆของชุมชนนะครับตลอดจนโรงเรียนโดยเฉพาะการสนับสนุนทางด้านของเครื่องไม้เครื่องมือ พันธุ์ปลาอะไรพวกนี้เป็นการสร้างให้ชุมชนมีความอยู่ดีมีสุขไปกับ พี ที นะครับเพราะ พี ที เองก็มาทำธุรกิจนะครับร่วมกับชุมชนอยู่เราก็อยากจะส่วนหนึ่งเราก็พยายามที่จะช่วยดูแล ชุมชนให้อยู่ดีมีสุขไปด้วยกับ พี ที นะครับก็ ตรงนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องมา ช่วยกันคิดนะครับว่า ยังมีชุมชนไหนแต่เราจะกระจายไปจริงๆเราก็กระจายไปทั่วทุกภูมิภาคนะครับ ปีหนึ่งโดยเฉลี่ยก็ประมาณสี่ครั้งนะครับก็พยายามกระจายให้ครบทุกภาคก็แล้วก็ดูตรงพื้นที่ไหนที่ พี ที เข้าไปร่วมทำธุรกิจอยู่นะครับหรือว่าบางพื้นที่ที่มีความต้องการก็ต้องช่วยกันคิดครับก็แชร์แชร์จากทางด้านพี่ๆด้วยนะครับว่าเรามีชุมชนไหนบ้างที่เรา จะได้เข้าไปร่วมกันสนับสนุนให้ชุมชน มีการเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป งบประมาณเนี่ยผมคิดว่าในการจัดงานแต่ละครั้ง มันบางทีมันก็วัดไม่ได้นะครับแต่ก็อย่างอย่างน้อยที่สุดเราก็ถือว่าเป็นการนำผล ดำเนินงานนะครับมาช่วยสนับสนุนให้ชุมชนนะครับ มีความอยู่ดีมีสุขแล้วก็ช่วยดูแลเขาสร้าง สังคมให้กับเขานะครับเพื่อให้เขาได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพราะเป็นไปไม่ได้ที่ พี ที จะทำเอง อย่างนี้คนเดียวนะครับก็ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากชุมชนด้วยนะครับเพื่อให้เขาได้เข้ามามีส่วนร่วม บางชุมชนเราก็มีตอนนี้ยังทำได้ไม่เต็มที่นะครับผมเองก็ตอนนี้ก็กำลังมีแนวความคิดกับน้องๆรุ่นใหม่นะครับว่าเราจะสามารถนำ แพลตฟอร์มหรืออะไรพวกนี้เข้ามาช่วยจับปริมาณสิ่งที่กิจกรรมต่างๆที่พวกเราได้ได้มาร่วมกันในวันนี้ครั้งหน้าต่อๆไปเนี่ยจะลองซ้ำที่เดิมดูบ้างไหม แต่เราก็เราก็จะพยายามคัดเลือกว่าชุมชนไหนที่ ที่เราไปทำแล้ว ชุมชนให้ความร่วมมือชุมชนสนับสนุนชุมชนมีการทำอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมอย่างนั้นเราก็พยายามที่จะเข้าไปสนับสนุนให้กับชุมชนที่มี ความร่วมมือที่ดีอย่างนี้มากกว่านะครับ
สาม สอง หนึ่ง